อาหารเช้าสิเอามาทาเฮ็ดอาหารเช้าให้พ่อใหญ่ ป้ายเลยบัดทีนี้บ่มองเห็นชัดบ่อาหารฝรั่งอาหารฝรั่งเบคอนนี่เบคอนลงมาเลยเบคอนเบคอนอันนี้ก็คือ poached egg บ่เป็นอันเป็นไข่ไข่น้ำแม่นบ่เพิ่นเอิ้น <laughs> ภาษาอังกฤษเพิ่นว่า poached egg นี่เอาใส่เลยเห็นบ่นี่น่ากินบ่นี่เอาเกลือโรยเนี่ยจักหน่อยโรยไปเลยเกลือนี่เป็นเกลือขี้ทีเพราะว่าอย่างบ่เพราะหูมันหน่อยมันเป็นเกลือขี้ทีอันนี้ก็เป็น pepper ก็คือแบบว่าพริกไทยดำหมุนไปเลยเห็นบ่ไม่ต้องไปตำสบายมากหมุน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 มานี่ถึงที่กาแฟกาแฟเป็นกาแฟสำเร็จรูปมาง่ายดีไหมเทเลยเทน้ำร้อนใส่บัดทีนี้นี่เชอร์มานคอลลาเจนเชอร์มานคอลลาเจนต้องใส่เชอร์มานคอลลาเจนเป็นอันเป็นคอลลาเจนอ่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเชอร์มานกินแล้วแก้ปวดเมื่อยแก้ปวดเมื่อยแก้ปวดเมื่อยกินแล้วเกื้อปวดเมื่อยเคล็ดเคล็ดขัดยอกนะเคล็ดขัดยอกมันก็หายเห็นไหมเสียเบิ้งแต่เบิ้งกินเป็นประจำกินทุกวันวันละหนึ่งช้อนตวงนี่หนึ่งช้อนตวงกินทุกวันนี่ใส่ผสมอาหารหรือใส่กาแฟกาแฟใส่ผสมอาหารใส่น้ำชาใส่ได้ทุกอย่างนะคะนี่ให้พ่อใหญ่กินได้แบบว่าเป็นคนแก่ไงคนแก่กินแต่ว่าจะได้ไม่ปวดเมื่อยไม่ปวดหลังเห็นไหมอืมเพื่อสุขภาพสุขภาพก็จะดีไหมสุขภาพก็จะดีผิวก็จะดีด้วยเห็นไหมคุณวิธีคนกาแฟเขาให้คนอย่างนี้แล้วก็ตัดมาอย่างนี้มาคนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่มันคนไปกี่ครั้งแล้วก็ตัดมาตัดมาเห็นไหมมันเลิศค่ะ <laughs> เลิศสแมนแตนเลยเห็นไหม ที่จริงเขาให้คนกาแฟแค่สามครั้งไหมหนึ่งสองสามเนี่ยผู้คนไปกี่ครั้งแล้วมา มันเลิศแล้วก็ตัดมาอย่างนี้ตัดมาอย่างนี้นะ นี่เห็นไหม อย่าลืมนะคะคอลลาเจนเสริมอาหารเพื่อสุขภาพเชอร์มานกระป๋องละสามร้อยเก้าสิบบาทสองกระป๋องก็สามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่าลืมนะคะใส่ผสมอาหารก็ได้กินเพื่อสุขภาพไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่คาวกินง่ายสบายมากเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ผิวพรรณก็จะสวยนะคะ อย่าลืมซื้อติดบ้านไว้นะคะไว้ให้คนแก่ให้ผู้สาวก็ได้คนไหนเป็นสิวเป็นฝ้าก็กินได้นะคะน่าจะได้สวยใสเช้งกาเดะนะคะให้คนแก่กินแก้ปวดเมื่อยเก็บปวดตามร่างกายก็จะหายนะคะมันเลิศค่ะมันใส่กาแฟก็ได้ใส่อาหารก็ได้นะคะมันเลิศจริงๆนะคะเห็นไหมสีสันมันน่ากินมากเลยเห็นไหม อย่าลืมนะคะซื้อไว้ติดบ้านนะคะเชอร์มานคอลลาเจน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 นะคะซื้อไว้ติดบ้านไว้ใส่อาหารไว้กินเพื่อสุขภาพผิวสวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เจ็บปวดเมื่อยล้าก็จะหายไปนะคะ